5ภูมิใจเสนอ ละครสร้างสรรค์ เรื่องวันที่รอคอยตามรอยพระราชาค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่ละครนะคะ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านหมาน้อยอำเภอหมาหนุ่ม จังหวัดหมาใหญ่ เรื่องมีอยู่ว่า ในหมู่บ้านนี้ สมัยก่อน ชาวบ้านไม่มีการศึกษา และไม่มีอาชีพเลี้ยงครอบครัว ชาวบ้านก็ติดการพนัน ทุกข์ยากมาหลายปี เมื่อเรื่องนี้ทราบถึงพ่อหลวง พระองค์สร้างรายได้ให้ประชาชนอยู่ดีกินดี แนวคิดหลักเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้น้อมนำมาใช้ในหมู่บ้านแห่งนี้ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี
เอาทั้งใต้นั่นน่ะ
และซาบซึ้งในน้ำพระทัยของพ่อหลวง เมื่อชาวบ้านมีเงินพอเหลือใช้ ก็ส่งลูกหลานในหมู่บ้าน เล่าเรียนจนจบปริญญา รวมถึงลูกชายผู้ใหญ่บ้านด้วย
พ่อครับพี่พ่อครับ ผมสอบตำรวจตชดเลยเหรอครับ
ที่ลูกโอ้ พอดีใจนะมิลีแล้วบักลาสิไปมือไหนล่ะ
นี่แหละครับพ่อผมไปแล้วเด้อพ่อครับ
เพียงหอยจูบหอยกีบหอยกี้จงโชคดีได้ลูกพ่อ
สาธุกุดบายเลยครับพ่อ
เอจอยตำรวจต่อชะลอนี่มันแม่นหยังเฮ้อ
เอาตำรวจตชดก็แปลว่าตำรวจผู้ที่ต้องตายอยู่ชายแดนนั่นเด้พ่อผู้ใหญ่
ติจอยเขาบอกให้มาตายบ้านเลยติจอย
ครับพ่อผู้ใหญ่
โอ้มันเป็นจังสี่นี่เอง
5 วันผ่านไป พี่เบิร์ดก็ได้มาถึงชายแดนต้นสังกัด แต่สิ่งที่พี่เบิร์ดเห็นกลับเป็นสิ่งที่น่าเศร้า
ชาวบ้านทุกคน นี่เป็นเสียงจากผู้ใหญ่บ้านชายแดน ถ้าได้ยินเสียงนี้ให้รีบมาประชุม วันนี้เรามาประชุมกันเพื่อต้อนรับนายตำรวจคนใหม่ ซึ่งกำลังเดินทางมา อ้าวสวัสดีครับผู้กองเบิร์ดบ้านนา สวัสดีครับผู้ใหญ่หมู ชาวบ้านชายแดนยินดีต้อนรับผู้กองครับ เป็นยังไงครับ หมู่บ้านของเราน่าอยู่ไหมครับ ผู้ใหญ่หมูครับทำไมชาวบ้านถึงเป็นอย่างนี้ครับ ผู้กองครับ หมู่บ้านเราฝนไม่ตกมานาน ชาวบ้านไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินอดอยากเป็นมือๆไปครับ ความรู้เราก็ไม่มี ผมจนปัญญาจริงๆครับ ผู้ใหญ่หมูครับ ผมมาที่นี่เพื่อมาทำให้ทุกคนมีความสุข ผมสัญญากับผู้ใหญ่และทุกคน ผมจะพัฒนาหมู่บ้านนี้ให้เจริญ ขอให้ทุกคนเชื่อในตัวผม ผมเป็นคนของพ่อหลวง ผมจะช่วยเหลือประชาชนของพ่อให้อยู่ดีกินดี ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสมาใช้ เพื่อตัวของชาวบ้านเอง และทำให้พระราชาของเรามีความสุข
โอ้ย
มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ใจสิขาด
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชา ถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ทำไมพระราชา ถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามี ชีวิตที่เป็นสุข ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจ และกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องเดินลุยน้ำ
ท่านลำบากเพื่อทำให้พวกเราสบาย
ทำไมทุกๆบ้านจึงมีรูปท่านติดไว้
เป็นหลักคอยเตือนใจ ให้เราทำความดี
ทำไมพระราชา ถึงไม่หยุดพัก
ท่านไม่เคยหยุดพักเพราะรักเราหนักหนา
หนูอยากจะเป็นเด็กดีของพระราชา
ต้องตั้งใจศึกษา ขยันและพอเพียง ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจ และกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา จากวันนี้สักหมื่นปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป จากวันนี้สักหมื่นปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
นับจากวันที่ชาวบ้านน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพระบาทมาใช้ ทุกคนก็อยู่ดีมีสุข กินอิ่ม นอนหลับ เมื่อเรื่องนี้รู้ถึงพระราชวัง ผู้กองเบิร์ดบ้านนา ก็ได้เลื่อนยศเป็นผู้พันทันที ขอได้รับความขอบคุณจากคณะผู้บริหาร และท่านผู้ชมทุกท่าน โอกาสหน้า เราคงได้นำเสนอละครสร้างสรรค์ดีๆเช่นนี้อีก สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ